สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหมออามนักอ่านไพ่นะครับ วันนี้เป็นคลิปทำนายดวงชะตาด้วยไพ่ทาโร่ตามราศีเกิดนะครับ วันนี้เราจะมาดูกันว่าปีใหม่ที่กำลังจะมาถึงนั่นก็คือปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ มีอะไรดีๆที่กำลังรอเราอยู่บ้างนะครับ มาเปิดใจรับพลังงานดีๆ รับคำทำนายกันได้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นค่าครูให้กับคำทำนายนี้กันด้วยนะครับ เพื่อให้สิ่งดีๆที่กำลังจะเกิดขึ้นเนี่ยเกิดขึ้นกับคุณจริงๆคำทำนายไหนที่ดีๆ คอมเมนต์ว่ารับคำทำนายไว้ได้นะครับ เพื่อเป็นการบอกกับตัวเอง บอกกับจักรวาลว่าเรารับคำทำนายนี้ ส่วนคำทำนายไหนที่ไม่ดี ฟังไว้เป็นเครื่องเตือนใจนะครับ ให้เราใช้ชีวิตด้วยความไม่ประมาทกันด้วย ถ้าพร้อมแล้วก็มารับฟังคำทำนายถึงสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้กันได้เลยครับ
ก่อนจะไปฟังคำทำนายกันผมฝากไว้นิดนึงนะครับ ถ้าชอบวิดีโอของผมฝากกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ จะได้รู้ว่าชอบกัน ฝากกด Subscribe ไว้ด้วยนะครับ ผมจะทำคอนเทนต์เกี่ยวกับการดูดวงด้วยไพ่ทาโร่ออกมาให้ชมเรื่อยๆเลย ทั้งสอนวิธีการอ่านไพ่ความหมายของไพ่หรือ Pick a Deck ทำนายดวงเรื่องต่างๆนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ผมจะลงนะครับ และสุดท้ายนี้ถ้าวิดีโอนี้มีข้อผิดพลาดประการใดต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับผม ถ้าพร้อมจะฟังคำทำนายแล้วไปชมกันได้เลยครับ
สำหรับคำทำนายชุดแรกนะครับ จะเป็นของคนที่เกิดราศี ราศีเมถุนนะครับ ราศีพฤษภ ราศีสิงห์ แล้วก็ราศีมังกรนะครับ ซึ่งสิ่งดีๆที่จะเกิดกับคุณในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้นะครับ อย่างแรกเลยนะครับ นั่นก็คือเรื่องของการงานนะครับ ปีนี้จะเป็นปีที่การงานของคุณประสบความสำเร็จในระดับที่น่าพอใจนะครับ มีการเติบโตก้าวหน้า เลื่อนขั้นไปในระดับที่สูงขึ้น มีความมั่นคง มีความพอใจในสถานะการงานของตัวเองนะครับ มีความสามารถ มีความเชี่ยวชาญในงานที่ทำเนาะ ซึ่งตรงนี้ก็สามารถสร้างความน่าเชื่อถือ ความน่าศรัทธาให้กับคนในที่ทำงานได้นะครับ เป็นที่นับถือของใครหลายๆคน แต่การเติบโตนี้ก็จะนำมาซึ่งภาระงานที่เพิ่มมากขึ้นด้วยนะครับ อาจจะต้องมีการเรียนรู้ที่จะปรับตัวกับหน้าที่ความรับผิดชอบใหม่นี้นะครับ ต้องมีการจัดสรรเวลา มีการบริหารงาน บริหารทรัพยากรที่มีอยู่อย่างจำกัดเนี่ย เพื่อให้ได้ผลลัพธ์ที่ดีที่สุดเนาะ ซึ่งก็ถือเป็นบททดสอบหรือว่าความท้าทายอีกอย่างหนึ่งที่คุณต้องเจอนะครับ แล้วก็อีกความท้าทายหนึ่งที่คุณอาจจะต้องเจอนะครับ ก็คือเมื่อคุณก้าวขึ้นไปอยู่ในระดับที่สูงขึ้นแล้วเนี่ย อาจจะเจอความกดดันนะครับ อาจจะมีความรู้สึกว่าอยากจะกลับไปอยู่ที่เดิมนะครับ อาจจะเจอกับสถานการณ์ที่เราไม่เคยรู้มาก่อนนะครับ ว่าคนที่อยู่ตรงเนี้ยจะต้องเจอกับเรื่องราวอะไรแบบนี้ด้วยนะครับ คุณอาจจะ ต้องการกำลังใจนะครับ หรือต้องการคำแนะนำ อาจจะต้องมีคนที่สนิทหรือว่าคนรู้ใจเนี่ย คอยปรับทุกข์คอยให้กำลังใจนะครับ ว่าทุกอย่างจะผ่านไปได้ด้วยดีเนาะ แล้วก็อีกอย่างนะครับ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้จะเป็นปีแห่งการเปลี่ยนแปลงของคุณนะครับ เป็นการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีนะครับ แต่จะไม่ได้เปลี่ยนแบบปุบปับทันทีเนาะ แต่ตลอดทั้งปีเนี่ยจะค่อยๆมีการเปลี่ยนแปลงไปทีละนิดทีละนิดนะครับ มีเหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นทำให้คุณต้องมีการปรับเปลี่ยนชีวิตของคุณเนาะให้มันเข้าที่เข้าทางมากขึ้น แต่ อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงไปเนาะจากคนที่ไม่ค่อยมี ความเชื่อความศรัทธาเท่าไหร่เนาะเป็นคนที่มีศรัทธามีความหวังมากขึ้น แต่ก่อนอาจจะเป็นคนที่เชื่อมั่นในตัวเองนะครับ เป็นคนที่แบบว่า คิดว่าทุกอย่างอยู่ในความควบคุมของเราเนาะคิดว่าเราสามารถทำทุกอย่างอยู่ภายใต้การควบคุมของเราได้ ซึ่งตรงนี้คุณจะได้เรียนรู้ว่าบางครั้งทุกอย่างไม่จำเป็นจะต้องการการควบคุมเสมอไปนะครับ บางอย่างอาจจะต้องปล่อยให้เป็นไปตามวิถีทางธรรมชาติเนาะเราแค่อาจจะควบคุมทิศทางของมัน มันจะไหลไปยังไงจะเกิดขึ้นอะไรมันจะเกิดขึ้นเนี่ยมันก็คือก็ให้มันเกิดไปเนาะเราก็ได้แต่เฝ้ารอแล้วก็ปล่อยให้มันเกิดขึ้น ส่วนในเรื่องของการเงิน มีความมั่นคงมากขึ้นนะครับเริ่มจะสามารถเก็บเงินได้อีกครั้งเนาะ ในปีที่ผ่านมา อาจจะเก็บไม่ค่อยได้นะครับเก็บไม่ค่อยอยู่ แต่ปีนี้เริ่มจะมีทรัพย์สินมีเงินทองไหลมาเทมาเรื่อยแล้วครับ เงินที่ได้ก็ เป็นเป็นเงินที่ได้มาจากความพยายามในอดีตเนาะแบบว่าการลงทุนหรือว่าการที่เรารอผลอะไรจากในอดีตที่ผ่านมาตอนนี้มันกำลังจะออกดอกออกผลแล้วนะครับ มีเงินเหลือเพียงพอสำหรับการขยับขยายนะครับไม่ว่าจะเป็นด้านครอบครัวหรือด้านที่อยู่อาศัย สามารถสร้างความสุขได้เนาะหาความสุขความสบายให้กับตัวเองได้รู้สึกปลอดภัยแล้วก็มั่นคงกับชีวิตมากขึ้นนะครับ แต่ก็อาจจะมีบ้างเนาะในชีวิตที่ต้องเจอกับความผิดหวังความล้มเหลวอะไรพวกนี้เนาะ อาจจะมีการสูญเสียบางอย่างนะครับที่อาจจะ ทำใจรับได้ยากนิดนึงนะครับ อาจจะรู้สึกว่าชีวิตนี้มันมืดมนเนาะไม่รู้จะใช้ชีวิตต่อไปยังไงดี เมื่อต้องพบเจอกับเหตุการณ์แบบนี้นะครับ ขอให้ระลึกไว้เสมอนะครับว่า แม้แต่ในยามค่ำคืนที่ไม่มีพระอาทิตย์ก็ยังมีพระจันทร์ที่คอยให้แสงสว่างอยู่นะครับ ดังนั้นไม่ว่าชีวิตจะมืดมนเพียงใดนะครับ พยายามมองหาแสงสว่างให้เจอเนาะ เพราะทางออกมีรออยู่เสมอนะครับ เรา อาจจะเอาแต่ปิดตาตัวเองนะครับ อาจจะต้องลองเปิดตาแล้วก็ลองมองหาดูนะครับ เราก็จะพบว่าทางออกจากสิ่งที่เรากำลังเผชิญอยู่ มันก็อยู่แถวๆนั้นนั่นแหละ ไม่ได้แบบยากเย็นอะไรเลยเนาะ สรุปในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้โดยรวมแล้วก็เป็นปีที่ดีของคุณเลยนะครับ ในช่วงครึ่งปีแรกก็เป็นช่วงที่ดีที่จะทำอะไรก็ตามที่อยากจะทำนะครับ เพราะว่าในครึ่งปีหลังจะเป็นช่วงเวลาที่ประสบความสำเร็จพอดีเนาะ ซึ่งเรื่องที่โดดเด่นก็จะเป็นเรื่องของการงานนะครับ การงานรุ่งมาก ดังนั้นปีหน้าเนี่ยลองทุ่มเทให้กับงานให้มากๆดูนะครับ เพราะว่ามันเป็นปีทองของเรื่องการงานเลย ซึ่งงานตรงนี้ก็จะนำมาซึ่งเรื่องเงินทองด้วยนะครับ เพราะว่าเรื่องเงินทอง ปีต่อไปก็ดูค่อนข้างจะเป็นปีที่ดีพอสมควรอีกเช่นกัน มีเงินที่ได้มาจากการทำงานเนาะ แล้วก็มีมากพอที่จะเก็บสะสมไว้ทำสิ่งที่อยากทำได้ด้วย มีเงินใช้มีเงินหมุนเวียนมากขึ้นนะครับ ใช้จ่ายได้ค่อนข้างจะคล่องตัวแล้วก็สบายใจมากขึ้น ส่วนเรื่องที่อาจจะต้องให้ระวังนิดนึงนะครับ อาจจะมีปัญหาสุขภาพได้เนาะ จากความเครียดจากอะไรพวกนี้นะครับ ระวังพวกความเครียดสะสมนะครับ พวกความเครียดจากงานที่แบบว่าทำงานหนักมากเกินไปเนาะ อาจจะมีการโหมงานหนักมากเกินไปจนทำให้เราแบบว่าไม่มีเวลาผ่อนคลายอะไรประมาณนี้นะครับ ก็ดูแลสุขภาพจิตใจดูแลความคิดตัวเองให้ดีๆแล้วกันครับ อย่าให้จิตใจเรามันจมอยู่กับความรู้สึกด้านลบของเรามากจนเกินไปเนาะ มันก็อาจจะส่งผลเสียได้ในระยะยาว ยังไงก็ขอให้ปี สองห้าหกแปด นี้เป็นปีที่ดีของชาวราศีเมถุน ชาวราศีพฤษภ ชาวราศีสิงห์ แล้วก็ชาวราศีมังกรด้วยนะครับ สำหรับคำนายชุดที่สองนะครับ จะเป็นของคนที่เกิดราศี ราศีกัน ราศีธนู ราศีกุม แล้วก็ราศีพิจิกนะครับ ปี สองห้าหกแปด นี้เป็นปีแห่งการเปลี่ยนผ่านนะครับ สิ่งที่ไม่ดีสิ่งที่ร้ายๆให้มันจบไปกับปีเก่านะครับ เรื่องที่แย่ๆอย่าให้มันส่งผลกระทบมาถึงปี สองห้าหกแปด นี้ได้นะครับ เพราะว่าปีนี้จะเป็นปีที่เหมือนได้เกิดใหม่สำหรับคุณเนาะ เหมือนการมาถึงของรุ่งอรุณที่จะทำให้ฝันร้ายในยามค่ำคืนเนี่ยหายไป สุดท้ายสิ่งที่ไม่ดีมันก็จะกลายเป็นแค่อดีตนะครับ อยู่ที่เราเลือกเนาะว่าจะให้อดีตนั้นนะมันเป็นแค่ความทรงจำหรือจะให้มันกัดกินเราต่อไปนะครับ เราต้องเรียนรู้ที่จะจัดการกับความคิดความรู้สึกของตัวเรานะครับ ก้าวข้ามความรู้สึก ที่มันไม่ดีเนาะ ปล่อยให้ความรู้สึกที่มันส่งผลเสียกับจิตใจของเราอะ ผ่านตัวเราไปไม่ต้องไปเก็บเอาไว้ จดจำไว้แค่บทเรียนนะครับว่าเราอะได้อะไรจากความรู้สึกที่ไม่ดีอันนั้นบ้าง เอามันมาใช้ให้เป็นประโยชน์เนาะ เอามา เป็นเหมือนกับแบบฝึกจิต เราเนาะให้เป็นคนที่แข็งแกร่งแล้วก็มั่นคงทางอารมณ์มากขึ้นนะครับ ไม่ให้จิตใจโดนครอบงำด้วยความรู้สึกหรือความคิดด้านลบได้ง่ายๆ ทำให้เราสามารถตัดสินใจอะไรได้อย่างเฉียบขาดแล้วก็แน่นอนนะครับ แม้จะเป็นเรื่องอะไรก็ตามที่ต้องตัดสินใจอย่างกระทันหันก็สามารถกับสามารถจัดการกับสถานการณ์อันนั้นได้ดี หรือแม้แต่ในสถานการณ์ที่ต้องการความเด็ดขาดนะครับ เราก็สามารถตัดสินใจเลือกทางเลือกที่ดีที่สุดให้กับตัวเราเองได้ สามารถดึงเอา ทั้งหลักการและเหตุผลจากข้อมูลข้อเท็จจริงที่เรามีเนี่ย มาใช้ได้อย่างมีประโยชน์สูงสุด ควบคู่กับลางสังหรณ์ในการตัดสินใจจากความรู้สึกนะครับ เพื่อให้ได้ทางออกที่ดีที่สุด ปีนี้ถ้าใครวางแผนจะมีลูกนะครับ ถือว่าเป็นช่วงเวลาที่ดีอีกเช่นกันนะครับ น่าจะได้มีสมใจด้วย เด็กคนนี้น่าจะเข้ามาทำให้ครอบครัวเป็นครอบครัวที่สมบูรณ์ยิ่งขึ้นนะครับ เติมเต็มความรู้สึกของเราได้ เรื่องเงินทองในปีนี้ก็เป็นช่วงเวลาของการเก็บเกี่ยวผลผลิตเหมือนกันนะครับกำลังจะได้เงินก้อนใหญ่จากการลงทุนลงแรงไปในอดีตที่ผ่านมาเนาะ เรื่องโชคลาภอะไรอาจจะยังไม่ค่อยมีนะครับ เงินทองไม่ได้มาจากเรื่องโชคลาภเสี่ยงดวงเท่าไหร่ จะมาจากการทำงานมากกว่านะครับ ช่วงนี้น่าจะรู้สึกหายเหนื่อยขึ้นได้บ้างนะครับ จากการทำงาน เหมือนเป็นช่วงพักเหนื่อยจากการทำงานมาอย่างหนักนะครับ ช่วงปีที่ผ่านมาอาจจะต้องทนลำบากอย่างมากอยู่เหมือนกันเนาะ แต่ปีนี้ก็น่าจะหายเหนื่อยแล้ว น่าจะสบาย น่าจะเป็นช่วงที่ได้มีความสุขจากสิ่งที่เราเฝ้ารอคอยมานานแล้วนะครับ สิ่งที่หวังสิ่งที่ตั้งใจก็จะประสบความสำเร็จแน่นอนนะครับ ใครที่หวังอยากได้อะไรลองอธิษฐานกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เรานับถือดูนะครับ อาจจะได้รับความช่วยเหลือจากสิ่งที่เรามองไม่เห็นด้วย แต่ถึงอย่างนั้นเราก็ไม่สามารถนอนรอให้สิ่งที่เราต้องการนะมันประสบความสำเร็จได้เองนะครับ เราก็ต้องพยายามด้วยตัวเองด้วยนะครับ ในการที่จะทำอะไรก็ตามเนาะ ก็ต้องมีความตั้งใจแล้วก็มีการตั้งเป้าหมายเอาไว้นะครับ ถ้าเรามีภาพที่ชัดเจนนะครับ ว่าเราอยากให้สิ่งที่เราต้องการเนี่ยมันประสบความสำเร็จยังไง ภาพของเส้นทางไปสู่เป้าหมายมันก็จะชัดเจนมากขึ้นเท่านั้นนะครับ แต่การเดินทางไปสู่ความสำเร็จนี้ต้องระวังให้ดีๆนะครับ เราอาจจะถูกชักจูงให้ออกนอกเส้นทางนั้นได้เนาะ พยายามตั้งสติในการกระทำให้ดีนะครับ โฟกัสกับเป้าหมาย โฟกัสกับภาพความสำเร็จที่เราจินตนาการเอาไว้ให้ดี อย่าให้อะไรก็ตามนะครับ มาทำลายความตั้งใจของเราได้ การเดินทางที่ยาวนานอาจจะทำให้เราไขว้เขวกับจุดหมายปลายทางได้นะครับ ดังนั้นเราต้องจินตนาการภาพของความสำเร็จนั้นเอาไว้ นึกถึงความวันที่เราประสบความสำเร็จเอาไว้ให้ดีนะครับ เพื่อที่เราจะได้ไม่ยอมแพ้ไปก่อนระหว่างทางนะครับ ความสำเร็จที่ว่านี้อาจจะไม่ได้ได้มาอย่างง่ายดายมากนะครับ อาจจะด้วยความที่มันเป็นเป้าหมายที่ยิ่งใหญ่นะครับ ดังนั้นเราจะต้องอาศัยทั้งเวลา อาศัยทั้งความพยายามนะครับ แล้วก็ความอดทน แต่ถ้าเราไม่เริ่มต้นมันก็จะไม่มีวันสำเร็จได้เลยนะครับ ปีนี้สถานการณ์อาจจะดูเหมือนไม่ค่อยจะเอื้ออำนวยขนาดนั้นนะครับ แต่ก็เป็นช่วงเวลาที่ดีสำหรับการเริ่มต้นเนาะ เป็นช่วงเวลาแห่งการเริ่มต้นใหม่นะครับ เป็นช่วงเวลาแห่งการเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ การทำอะไรใหม่ๆ ซึ่งสิ่งนี้อาจจะหมายถึงการเรียนรู้เกี่ยวกับตัวเองด้วยนะครับ เป็นการค้นพบตัวเองในอีกแง่มุมหนึ่งเนาะ อาจจะเป็นเหมือนกับการค้นพบความสามารถอะไรบางอย่างที่เราก็ไม่เคยรู้เหมือนกันนะครับ ทำให้เราก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับตัวเองมากขึ้น แล้วก็นำตัวเองไปสู่เส้นทางที่เราก็ไม่คาดคิดเหมือนกันเนาะว่าเราจะสามารถไปได้นะครับ โดยสรุปแล้วในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ก็เหมือนจะเป็นอีกปีหนึ่งของคุณแหละเนาะที่ก็ไม่ได้มีอะไรที่ดีไปซะหมดหรือว่าแย่ไปทั้งหมดนะครับ ก็จะมีทั้งสิ่งที่ดีๆ มีเรื่องราวดีๆที่เกิดขึ้นมานะครับ ก็เกิดขึ้นมาร่วมกับอุปสรรคปัญหาแล้วก็เหตุการณ์แย่ๆที่เข้ามาเช่นกันนะครับ ดังนั้นช่วงที่เรามีความสุขก็ขอให้มีความสุขอย่างเต็มที่เลยนะครับ เป็นช่วงเวลาที่ได้ดื่มด่ำกับชีวิตเนาะ เป็นช่วงเวลาที่ไม่มีอะไรมากวนใจ ส่วนในช่วงที่ชีวิตต้องประสบปัญหานะครับ ก็มองให้มันเป็นบทเรียนไปนะครับ ว่าแบบเออทุกครั้งที่เราเจอปัญหาเนี่ยเราผ่านปัญหาพวกนี้ไปได้ยังไง เราก็ต้องเรียนรู้แล้วก็จดจำมันเอาไว้เนาะเพราะว่าอนาคตเราก็อาจจะได้เจอกับ ปัญหาเดิมๆแบบนี้เกิดขึ้นมาอีกนะครับเราก็จะได้ใช้ประสบการณ์ตรงนี้จัดการกับมันได้ง่ายขึ้น แต่ปีนี้สิ่งที่โดดเด่นสำหรับคุณนะครับก็คือการเรียนรู้เกี่ยวกับตัวเองเนาะการค้นพบตัวเองในรูปแบบใหม่ การเป็นตัวเองที่ดีขึ้นอะไรประมาณนี้นะครับ อะไรอะไรในชีวิตอาจจะไม่ได้เปลี่ยนแปลงมากขนาดนั้นนะครับแต่สิ่งที่จะเปลี่ยนแปลงมากที่สุดก็คือตัวของตัวตัวเราเองเนี่ยแหละเนาะ ตัวเราเนี่ยจะเป็นศูนย์กลางของการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่เลยในปีนี้นะครับ แล้วพอเราค้นพบตัวเองเล็งเห็นศักยภาพบางอย่างของตัวเองแล้วเนี่ยสิ่งนี้ก็จะนำมาซึ่งการเปลี่ยนแปลงของสิ่งต่างๆรอบตัวเรานะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของครอบครัวการงานทุกอย่างก็จะเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีอย่างแน่นอน ก็ขอให้ชาวราศีกันย์ชาวราศีธนูชาวราศีกุมแล้วก็ชาวราศีพิจิกโชคดีกับปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้นะครับ สำหรับคำทำนายชุดสุดท้ายนะครับก็จะเป็นของชาว ราศีตุล ราศีเมษ ราศีมีน แล้วก็ ราศีกรกฎนะครับ สิ่งดีๆที่จะเกิดขึ้นกับคุณในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้นะครับนั่นก็คือความสำเร็จความสมหวังนะครับ เป็นการเริ่มต้นปีด้วยความสดใสความร่าเริงเนาะมีความสุขกับชีวิตที่ดีเหมือนการได้สัมผัสกับแสงแดดยามเช้านะครับเป็นการได้เริ่มต้นปีใหม่ด้วยความหวัง นอกจากนี้ยังมีเรื่องของการเก็บเกี่ยวผลผลิตด้วยนะครับการมาถึงของความสำเร็จอะไรบางอย่าง ดอกผลของการลงทุนลงแรงไปในช่วงที่ผ่านมานะครับน่าจะถึงเวลาที่ได้รับผลตอบแทนแล้ว แล้วก็น่าจะเป็นช่วงที่ได้พักผ่อนจากการทำงานมาอย่างหนักด้วยนะครับอาจจะเป็นช่วงที่ได้ผ่อนคลายตัวเองลงบ้างนะครับได้เอาภาระต่างๆออกไปจากหัวเนาะเอาเรื่องหนักๆที่ ค่อนข้างจะกวนใจเนี่ยออกไปจากสมอง ได้วางภาระต่างๆที่เราต้องแบกมาตลอดลงบ้าง อาจจะเพราะมีคนมาช่วยแบ่งเบานะครับมีการยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือ มีการแบ่งงานแบ่งภาระหน้าที่มีคนเข้ามาช่วยให้เราสบายใจขึ้นได้บ้าง สิ่งที่เราต้องคอยเผชิญมามาตลอดเพียงลำพังอะเนาะ อาจจะมี คนเข้ามา ช่วยแบ่งเบาตรงนี้ไป แต่ชีวิตของคุณก็ไม่ได้หยุดนิ่งนะครับยังมี การพัฒนาต่อไปนะครับ ยังมีด้านอื่นๆที่สามารถพัฒนาต่อได้เนาะ เรื่องภาระอาจจะลดลงบ้างนะครับแต่ก็จะมีความท้าทายอื่นๆเข้ามาทำให้เราต้องเตรียมพร้อมอยู่ตลอดเวลา อาจจะมีบ้างนะครับที่ต้องเผชิญกับความสูญเสียหรือว่าความผิดหวังนะครับ เป็น ความผิดหวังการสูญเสียที่มาแบบไม่ทันตั้งตัวนะครับ ดังนั้น ถ้าวันไหนที่คุณต้องเผชิญกับความสูญเสียก็ขอให้ระลึกไว้เสมอนะครับ ว่าคุณยังมีบางคนที่อยู่ข้างคุณนะครับ ชีวิตนี้คุณไม่ได้สูญเสียไปหมดทุกอย่างเนาะในช่วงเวลาที่รู้สึกมืดมนก็ขอให้เข้มแข็งนะครับ ยื่นมือออกไปก็จะมีคนที่คว้ามือคุณแล้วก็คอยให้ความช่วยเหลือคุณอยู่นะครับ ในช่วงเวลาแห่งความเสียใจไม่ควรจะอยู่คนเดียวนะครับ อยากจะให้รับความช่วยเหลือจากคนรอบตัวเนาะ จากคนที่เขาหยิบยื่นความช่วยเหลือเข้ามาให้นะครับ ปีนี้อาจจะมีหลายอย่างเกิดขึ้นนะครับ ส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องที่ค่อนข้างจะเปลี่ยนแปลงตัวเราไปอย่างมากนะครับ เราอาจจะต้องมีการปรับตัวเพื่อรับการเปลี่ยนแปลงอันนั้นด้วยนะครับ อาจจะเกิดปัญหากับการที่รับกับความเปลี่ยนแปลงไม่ได้เนาะ อาจจะเกิดการต่อต้านไม่อยากให้อะไรต่างๆในชีวิตเปลี่ยนไป อยากให้ทุกอย่างมันเหมือนเดิม แต่ก็ต้องเข้าใจนะครับว่าทุกอย่างที่มันเปลี่ยนแปลงไปเนี่ยมันเป็นธรรมดาของโลกเนาะ เราอาจจะไม่ชอบเท่าไหร่ แต่มันก็ต้องเกิดขึ้นอยู่ดี ดังนั้นก็แนะนำให้เราเลิกฝืนแล้วก็ยอมรับกับมันดีกว่านะครับ ในช่วงระยะแรกอาจจะรู้สึกต่อต้านบ้างเนาะ แต่เมื่อเวลาผ่านไป เราก็จะอยู่กับมันไปได้เองนะครับ คุณจะได้เรียนรู้เองว่าการเปลี่ยนแปลงมันก็ไม่ได้แย่เสมอไปนะครับ แค่เราอาจจะไม่ชินเฉยๆ แต่ถึงยังไงโดยภาพรวมแล้วปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ก็เป็นปีที่ค่อนข้างจะสุดสำหรับคุณเหมือนกันนะครับ เป็นปีที่มีทั้งเรื่องที่ดีสุดๆ แล้วก็เรื่องที่ค่อนข้างจะร้ายสุดๆ เกิดขึ้นกับคุณด้วย ช่วงที่ดีที่สุดหรือช่วงที่เป็นขาขึ้นของคุณจะอยู่ในช่วงต้นปีนะครับ อาจจะด้วยความที่คุณเป็นคนที่คิดบวกเนาะ มองโลกในแง่ดี มีความหวัง มีปณิธานกับตัวเองอะไรก็ตามเนาะ ที่คิดว่าปีใหม่เนี่ยมันจะเป็นปีที่ดีขึ้นนะครับ ซึ่งสิ่งนี้ก็ถือเป็น เป็นเรื่องที่ดีแล้วนะครับ การที่เราคิดแต่เรื่องดีเนาะ มองโลกในแง่ดีเอาไว้ ก็จะช่วยดึงดูดพลังงานดีๆเข้ามาในชีวิตนะครับ แต่ถึงอย่างนั้นปีนี้ก็มีเรื่องต้องระวังอยู่เหมือนกันนะครับ เป็นเรื่องของสุขภาพแล้วก็อุบัติเหตุนะครับ อยากให้ระมัดระวังเอาไว้ให้มากๆ ใช้ชีวิตด้วยความไม่ประมาทนะครับ อยากให้นึกถึง คนที่เราเขาเรียกคนที่ต้องพึ่งพาเราอะนะครับ อาจจะเป็นครอบครัวหรือว่าพ่อแม่หรือคนทางบ้านอะไรอย่างเงี้ย ถ้าเราเป็นอะไรไปเนี่ยเขาจะอยู่กันลำบากหรือเปล่าเนาะ อยากให้ระวังในการใช้ชีวิตนะครับ เวลาจะทำอะไรก็ตามก็นึกถึงความปลอดภัยเป็นอย่างแรกนะครับ แล้วก็ นึกถึงคนต่างๆที่ว่าไป อะไรที่เป็นความเสี่ยงเนี่ยเลี่ยงได้ก็เลี่ยงไปดีกว่านะครับ แต่ถ้าเลี่ยงไม่ได้จริงๆก็ขอให้ทำขอให้อยู่ด้วยความระมัดระวังอย่างมากที่สุดก็พอ นอกจากนี้ก็ต้องดูแลสุขภาพกันให้ดีๆด้วยนะครับ อย่าโหมงานหนักจนเกินไป ลองหาคนมาช่วยแบ่งเบาภาระนะครับ ทั้งในเรื่องของภาระทางบ้านแล้วก็ภาระในเรื่องของ ที่ทำงานเรื่องการงานด้วยนะครับ อย่าลืมว่าเราไม่จำเป็นต้องแบกทุกอย่างไว้คนเดียวเนาะ มีคนที่พร้อมจะช่วยเหลือเราอยู่นะครับ แค่เราอาจจะต้องเอ่ยปากขอความช่วยเหลือแค่นั้นเองนะครับ สำหรับใครที่เป็นสายมูนะครับ มีเทพหรือว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรที่เรานับถืออยู่ก็ ลองไปไหว้พระ ลองไปไหว้ขอพร ปีใหม่ให้ท่านคุ้มครองเราดูนะครับ ให้เรื่องร้ายๆเนี่ยมันเบาลง หรือว่าให้ท่านช่วยขจัดปัดเป่าเรื่องร้ายๆให้มันออกไป ก็น่าจะช่วยได้บ้าง หรือถ้าใครที่ไม่ได้ไหว้หรือว่าไม่ได้นับถือสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรก็ลองทำบุญทำทานนะครับ อุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้เจ้าที่เจ้าทางสัมภเวสีที่อยู่รอบๆตัวเรานะครับ เขาจะได้ไม่มา <laughs> ยุ่งวุ่นวายอะไรกับเราเนาะ ต่างคนต่างอยู่กันไป หรืออาจจะเป็นเรื่องของการบริจาคสิ่งของก็ได้นะครับ พวกของเก่าเก่าเก็บทั้งหลายที่อยู่ในบ้านเนาะ ของที่ไม่ได้ใช้อะไรพวกนี้นะครับ เอาไปบริจาคให้กับผู้ยากไร้ก็ดีเหมือนกันนะครับ ถือเป็นโอกาสที่ได้เคลียร์บ้านเคลียร์เรือนเหมือนกันเนาะ ต้อนรับสิ่งใหม่ๆที่จะเข้ามาในปีใหม่ด้วยนะครับ จะได้เหมือนกับเป็นการหมุนเวียนพลังงานในบ้านเนาะ เอาสิ่งที่แบบว่าเก่าๆ สิ่งที่มันไอ้นี่ออกไปบ้าง แล้วก็เผื่อจะมีสิ่งใหม่ๆ สิ่งดีๆเข้ามาในปีใหม่นะครับ ก็สำหรับคำทำนายของชาวราศีตุล ชาวราศีเมษ ชาวราศีมีน แล้วก็ชาวราศีกรกฎก็มีเท่านี้นะครับ ขอให้โชคดีมีความสุขกับปีใหม่นะครับ